สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับดาวอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง ห้าหกหกห้า mi นะคะ วันนี้นะคะเราก็มีแอปดีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ซึ่งก็คือแอปแปลเสียงนะคะ เอ่อ แอปนี้นะคะมีประโยชน์ยังไงนะคะ ก็มันจะเป็นแอปที่สามารถแปลเสียงของเรานะคะ ได้ถึง สี่ ภาษาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาจีนนะคะ ซึ่งมันเป็นแอปที่ใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็แถมไม่ต้องไปกดอนุญาตอะไรให้ยุ่งยากนะคะ อ่า จะทำยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ แอปนี้นะคะ ให้เพื่อนนะคะ เข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ พิมพ์คำว่าแปลเสียงไทยอังกฤษนะคะ สัญลักษณ์ของแอปก็จะเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็มีรูป เอ่อ ลำโพงนะคะ แล้วก็ขึ้นว่า ที เอช แล้วก็ อี เอ็น นะคะ ก็คือแอปแปลเสียงไทยอังกฤษนั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนเจอแล้วก็ให้กดติดตั้งได้เลยค่ะ รอให้ระบบดาวน์โหลดสักครู่นะคะ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราเปิดใช้งานได้เลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของแอปนะคะ ระบบก็จะบอกว่าเฉพาะภาษาไทยเมื่อพูดจบแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่ปุ่มสีฟ้าด้วยนะคะ ก็เมื่อพูดจบประโยคแล้วก็กดปุ่มสีฟ้าหนึ่งทีนะคะ เพื่อเป็นการหยุดคำพูดของเราแล้วระบบก็จะทำการแปลงให้ทันทีเลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองใช้งานให้เพื่อนๆดูนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะแปลภาษาอังกฤษก่อนนะคะ เราก็จะกดไปที่รูปไมค์สีส้มนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
Please press like.
เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลย ไปที่ภาษาเกาหลีลองดูค่ะ อืม ภาษาเกาหลีเราจะบอกว่า กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
저도 공유를 눌러주세요.
เป็นไงคะเพื่อนๆ ง่ายมากๆเลยนะคะ ลองญี่ปุ่นดูค่ะ กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวนะคะ
チャンネル登録を押して星を応援してください。
<laughs> อันนี้ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ ลองภาษาจีนบ้างนะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่องนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย
感谢您关注本频道，非常感谢。
ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับแอปที่ดาวมาแนะนำนะคะ ใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็ใช้งานได้ถึง สี่ ภาษากันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอาแอปนี้นะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ดาวด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ